ค่ะมื้อนี้มาตามน้าจารย์ นานที่สิได้พ้อเพิ่นพอดีมื้อนี้ดวงดีผ่านมามาพ้อเพิ่น บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นหลายงวดแล้ว สูตรคำนวณเพิ่น งวดนี้เพิ่นปล่อยมาให้แล้วเด็ดๆคัดพิเศษเน้นๆ เลขบ่หลายตัว เน้นบนเน้นล่างจะเป็นตัวใดไปติดตาม คำนวณเด็ดๆน้าจารย์ได้เลยค่ะ ค่ะหวัดดีค่ะน้าจารย์หวัดดีค่ะค่ะ
ว่าดีว่าดี โอ้ห่างหายไปสองงวด
บ่ได้ถ่ายโดนแล้วเนาะ FC ก็ถามหาหมอรวยว่า
ไป เออ
คือบ่เห็นลงน้าจารย์จักเที่ยก็บ่เพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะ
บ่ใครพ้อกัน
ค่ะ บ่ค่อยมีเวลาปานใดเลยบ่ไปถ่ายเพิ่น
เออ
มื้อนี้พอดีกับมันได้โอกาสดีเห็นเพิ่นนั่งอยู่ร้านค้าก็เลยแวะมา มันก็นัด2 โมงแหละแต่ว่ามันก็บ่แม่น2ดอกสวยเติบ
เออ พอออกมาก็2 โมง
ค่ะ
ครึ่งแล้วเด้
ทั้งฝนมันตกเนาะเช้านี้ก็ได้ก็เลยบ่
เออ
แต่ว่าหมอรวยก็บ่ได้มาถ่ายนำมื้อนี้เพอเพิ่นเสียเพิ่นยากเพิ่นว่าถ่ายโลดถ่ายโลดว่า ก็สิส่งตัวเลขไปให้เพิ่นคือเก่านั่นล่ะเพิ่นก็สิได้ลงคือกันนั่นล่ะแต่ว่าคงบ่ได้สัมภาษณ์มัน
ยากยังเราผู้เฒ่าเสีย
ค่ะ ก็เลขให้มาก็บ่หลายตัวเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมาได้นั่นบ่
ฮะ
เลขกัน รัฐบาลได้ลงบ่
บ่ได้ลงแต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่07กับ17
07กับ17
เออ
โอ้ยมัน77กับ1ตัวเดียวค่ะ
แม่น
โอ้
เซ็งเลย
ซื้อถึงอยู่ตัวห้อง
ซื้อ7117
77บ่เอา
แล้วก็07 77บ่มีแต่ว่าเลขสามตัวมันหยัง707 717ทุนได้เหรอเนี่ย
มันออกล่าง77เนาะ
แม่นเสียดายอยู่
เสียดาย
หกใบพุ่นนะเอา 71กับ2
17น่ะ
17กับ2 07กับ2ใบ
โอ้ บ่มี77จักใบเนาะ
เออโอ้ยมันมาอยู่ทางหน้ามันอยู่หลักร้อยนี่
เออมื้อนั้นมันออกข้างหน้า17 2เที่ยมันบ่เบิ่งอยู่เด้
บ่อั่นมันสิ ตัวเราซื้อนะมันสิเป็น707แม่นบ่ แต่มันออก77บัดนี้717จังซี้
มันมีแต่7เด้มื้อเบิ่งดิ
เออพลาดไปคือเลขหน้านั่น843นั่นน่ะ ของไอ้ของมันเป็น853พลาดไปแต้มหนึ่งอะเสียดายอยู่
มื้อนี้วันหยุดบ่คือได้คือออกกะว่าแต่ออกกะมา
บ่เลย แม่น ธรรมดาเขาไหว้ล่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ต่อกะมันก็ออกมา
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะค่ะเพิ่นบ่ค่อยมีเวลานานๆจั่งสิพ้อเพิ่น
เออ เออ อันนี้คันเจ้าบ่มาพ้อก็ บ่มานี่ก็บ่ได้พ้อกันนี่
ก็สิไปนอนติ
<laughs> เออ ว่าสิไปนอนพอบ่ายเลยไปอีกแล้ว
น้าจารย์ก็ว่า2 โมงกว่าพ้อกันอยู่ร้านอันค้าพญาเหล่ว่าซั่น
เออ
ฝนตกมื้อเช้าลืมแล้วเด้ ลืมแล้วพอดีไปถ่ายแม่ยายไผผ่านมาเห็นนั่งอยู่โอ้ยเลยคิดพ้อว่ะ
ก็คิดว่า
ถือว่าดวงดีพาสิ
พอหมอรวยตายก็คิดว่าคือสิบ่ได้ทายดอกคือสิส่งยากอยู่ดอกก็เลยแล้วไปนะ
เพิ่นผ่านมาเพิ่นว่าถ่ายเลยถ่ายเลย
<laughs>
ก็สิได้ส่งเลขไปให้หมอรวยคือเก่าน่ะค่ะเพราะว่าตัวเลขไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นส่งทางไลน์เพิ่นก็สิได้ลงคือกัน
แม่น
เพิ่นก็สิเอาไปเว้าเอาเองจังซี่นะว่าแต่ได้ตัวเลขเพิ่นก็สิโชว์ตัวเลขเพิ่นก็สิลงสามารถลงได้คือเก่า
เออ หาว่าวิ่งหาละหาแนวใส่หาแล้วแต่
ค่ะ
มักก็53 57
เลขก็บ่หลายตัวเนาะน้อยๆ
แต่บนล่างครับ
วิ่งบนเน้นบนล่าง
แม่น
วิ่ง5บนล่างค่ะซึ่ง
แต่เลขสามตัวมันได้045แต่มันเป็นเลขบ่งามดอก
ก็สิว่าบ่งาม
คัน
<laughs> เลขบ่งามนี่ล่ะมันออก
450ยังสิงามกว่าอยู่นะ
ที่
เออ อันนี้เป็น คือ540จังซี้
50 40ก็บ่ได้ตัดคือว่ามันหลายตัว
มัน
จ้า50 40บ่
คือตัวนี้แล้วแต่เขาเจ้าสิไปตัดเอานะ
เด้เฮาตัดแต่50
เพราะว่าเราได้หลักหามาเรา
ที่
จับใส่ให้แค่นี้
45ก็บ่มีตัวแม่นบ่
บ่มี
ให้เขาเจ้าไปเอาติ
นี่คือหาแนวใส่หานะ
เขาเจ้าไปจับเอา
แต่
เฮาก็
จับให้คือ53 57 50 58นี่ละ
ว่าจับให้บ่ได้เอาในนี่เด้เนาะ
บ่
เอาแต่50
เออ
ให้เขาเจ้า FC ไปจับเอาเองมักตัวใดก็ไปเลือกจับเอาเองภายใน4ตัวนี่
แม่น
วิ่งหาแต่ว่าจับใส่เอาแต่ว่าบ่เคยซื้อเลขวิ่งแม้จะเขาเฮ็ดจังได๋เริ่ม
เลขวิ่งมันบ้านเฮาบ่มีดอก
ที่เขาวิ่งหานี่คือ50 51 52
คือจั่งสมมุติว่าถ้าใน กรุงเทพอิหยังเขา ตัววิ่งหาบนล่างนี่ ถ้ามันออกอยู่ในสามตัวมีหาเขาก็ได้ สมมุติว่าล่างอยู่หลักสิบหลักหน่วยว่าแต่มีหาก็ได้จังซี้นะ
ค่ะเลขอาจารย์เพิ่นให้มาก็เพิ่นให้วิ่งหาบนล่างค่ะ3ตัวเพิ่นก็มี045เพิ่นจับคู่ให้53 57 50 58แต่ว่า045เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้จับให้ แต่ว่าเพิ่นให้วิ่งหาเอาไปจับใส่เอาว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
อันที่เพิ่นเอามานี่เป็นคู่นี่บ่ได้เอาใน045เพิ่นให้ไปจับเอาเองค่ะ
ว่า เน้นล่างกันบนเอาไว้
ค่ะ
เพราะมันก็ยังเป็นเลขล่างอยู่ซุ่มสี่ตัวน่ะ
อันวิ่งหานี่ให้เขาเจ้าจับในนี่ใส่บ่นี่จังได๋
แม่น ให้เขาเจ้าจับใส่เอาน่ะ
แต่ว่าซุมนี้เฮาเอามาตัดให้เฮาบ่ได้เอาในนี่เด้เนาะ
แม่นอันนี้มันจะเป็นชุดต่างหากแต่ว่าเลขสามตัวมันมาตรงกันซื่อๆนะก็เลยให้เป็นบนล่างไปเลย
เอาแต่ 50 ค่ะ ค่ะ
เออ เขาเจ้าสิมัก4004ก็แล้วแต่เขาเจ้านะ
ค่ะ
5445ก็แล้วแต่เขาเจ้าจังซี้นะ
โอ้ย วิ่งจังซี่คือให้เขาเจ้าเอาหาไปวิ่งเอา
แม่นคือหาแนวใส่หา
แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีขายติ
บ่
ไปวิ่งแต่ว่า FC ห่าลางคนเขาเจ้าก็มักวิ่งมา
แต่ว่าขาอยู่ในนั่นเขาเจ้าคือว่าล่ะมันมีอยู่เขาเจ้าก็หา
ก็เห็นทุกอาจารย์ที่ให้วิ่งมาเขาเจ้าก็ขอเด้ ขอเลขวิ่งมา
ถ้าอยู่ทางไทยถ้าอยู่ทางในเมือง เขาเจ้าบ่ได้ซื้อเลขคู่เลยเขาเจ้าซื้อตัวเดียวน่ะ
ติ อ๋อ
รวยก็รวยนะ
ซื้อตัวเดียวมันก็สิได้น้อยบ่แม่นติ แต่ว่ามีโอกาสหลายกว่าเนาะ
มัน น้อยแต่ว่ามัน
มันมีโอ
บ่ได้ซื้อ คือคำมั่นใจว่าได้ตัวเดียวมาสมมุติว่าเราได้ตัวเดียวมามันจับคู่ใส่มันบ่ถูกเราซื้อมันบ่ได้เด้
แม่นอยู่คันจับคู่มันถูกยาก
แม่น
ถ้าตัวเดียวนี่มันจังชัวร์
แม่นคันถือก็คือถือนะ
โอ้เห็นอัน FC ว่าอันวิ่งตัวเดียวนี่เขาว่าบ่ขาดทุนจังซี่
แม่น
เขาว่าบ่มีขาดทุนอยู่แล้ว แต่ว่า FC มักในเลขวิ่งนี่ พวกเป็นเลขลาวแหม หลายๆอาจารย์ส่งมาให้วิ่งหันวิ่งนี่จังซี่เขามักคือหยังแต่ว่าเข้าอยู่เด้เข้าดีอยู่เข้าตัวเดียวนั่น
มักเลขวิ่งติ
เขาเจ้ามัก FC อันทุกๆอาจารย์ที่ส่งมาให้หมอรวยนะมีแต่เลขวิ่งแหม
เดี๋ยว สิไป ลองมันมื้ออื่นกัน
เขาเจ้ามัก FC ว่ามักวิ่ง เขาว่าบ่ขาดทุนนะท่านแต่เขาซื้อจังได๋ บ่เคยซื้อเลขวิ่ง
อันนี้ก็บ่เคยนะมีแต่ซื้อ ธรรมดานี่ครับลอตเตอรี่นี่แหละ
สุเสียคือบ่มีวิ่งบัดนี้มางวดนี้มีเลขวิ่ง
มีอยู่ซุงวดอยู่เด้เลขวิ่ง
เด้มีซุงวดอยู่บ่ บ่ได้สังเกตว่าแม่นบ่ให้
แต่ว่ามันสิแยกว่าวิ่งบนวิ่งล่าง แต่ว่างวดนี้คือหาตัวเดียววิ่งบนล่างไปเลย
ค่ะ ก็เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะมีน้อยๆเนาะซื้อง่ายอยู่ดอก
แม่น
เลขมันก็1 2
มักเก้าหาเก้าจังซี้นะ
เลขบ่หลายคู่เพิ่นก็เน้นให้สองคู่อยู่เนาะ มีอันเน้นอยู่ อันเฮาบ่มักเฮาก็เอาแต่อันเพิ่นเน้นวงกลมนี่หรือว่าจะซื้อหมดก็บ่หลายตัวเด้
ถ้าวงกลมเน้นนี่คือเน้นล่างหลายกว่าบนเด้อ
53กับ57นี่ อันนี้เน้นล่างหลายกว่าบนมันก็บ่เขียนว่าเน้น มันคำว่าเน้นนะ เน้นหม้องล่าง โอ้บ่เขียนก็ได้ดอกเนาะเจ้าเขียน
บอกเขาเจ้าก็ได้หรอกว่าเน้น สองตัวนั่นก็เน้น
ค่ะ
ล่าง
อันที่ว่าวงเนี่ยเน้นแต่
เน้น
ค่ะ เลขอาจารย์เพิ่นอันรัฐบาลไทยเพิ่นให้มาเพิ่นให้วิ่งหาบนล่างแต่ว่าเพิ่นว่าอันที่วงกลมนั่นเพิ่นว่าให้เน้นล่างว่าซั่น53กับ57น่ะ
แม่นถ้าลอตเตอรี่ยังเอาเลย 57 53
ค่ะ อันเพิ่นให้ 3ตัวก็ 045จับคู่57 53กับ57นี่เพิ่นว่าเน้นล่าง แล้วก็มี50 58เลขบ่หลายคู่เนาะค่ะมีซ้ำนี่เลขอาจารย์
ตัวกัน บัดนี้มาท่วมกับ ที่ว่าหมอพ่อหมอรวยเพ้อติ045
ละเมอบอกเลขอัน
45 ติ
ได้ยินว่า 45เพิ่นไปลงลาวเมื่อคืน
อ๋อเนี่ย
พ่ออำละเมอบอกเลขเห็นเพิ่นลงคลิป <laughs> ที่ตรงกันกับอันใดนี่
มาตรงกันได้ยังไง 045เนี่ย
45พ่ออำละเมอบอกเลขเห็นมันลงอยู่
ตก เรียกว่า แปลกๆเด้อแต่ว่ามันเป็นเลขบ่งาม ถ้ามักก็มัก
ค่ะ
ถ้าตามสูตรมันก็เป็น045แต่ว่าคัน ตัวมัน เพื่อออกง่ายก็เป็น540เหมือนกันนะ
ได้เข้ากันกับเลขพ่ออำ
เออ54อย่างนั้นนะ
ค่ะเอาเลขน้าจารย์ก็เพิ่นให้วิ่งหาบนล่าง สามตัวกับ045 53กับ57เพิ่นเน้นล่างมาซั่นเพิ่นวงกลมให้
นะเน้นสองตัวนี่แหละ
ค่ะเน้นสองคู่แล้วก็มี50 58เอาเฮ็ด FC เฮงๆปังๆให้ได้เฮวันที่16 ต่อข้อ68ให้โชคหมานกับน้าจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ใกล้ ใกล้แล้วเด้อ